โอ้ทานสวรรค์กวานพะเยาทานรักเราครวญครำ ลมโชยพริ้วช่ำในวังน้ำวนพรางพรหมมนรักมา ดูราวสายชนละทาน สวยตระการอยู่ในนิทรา แววเพลงรักของปักษาร้องอำลาคืนรัง
สวัสดีครับพี่น้องชาวพะเยาที่เคารพครับวัน เสาร์นี้พี่น้องพักผ่อนอยู่กับบ้านบางคนก็ไปเที่ยวซื้อขายจับจ่ายข้าวของเข้าบ้านนะครับอยู่กับครอบครัวหลายท่านก็กลับภูมิลำเนาในละแวกใกล้เคียงแต่เมื่อวานที่จังหวัดพะเยาครับวันศุกร์ที่17กุมภาพันธ์มีความสวยงามทั้งเมืองเมื่อวานได้ถวายการต้อนรับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในโอกาสเสด็จเปิดศูนย์ To be Number One เรือนจำจังหวัดพะเยาและศูนย์ To be Number One มหาวิทยาลัยพะเยานะครับและก็ติดตามผลการดำเนินงานของโครงการเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดที่จังหวัดของเราครับพระองค์เสด็จถึง 18:45 น.นะครับเมื่อวานเราก็ถวายการต้อนรับอยู่จนถึงวันนี้ครับคือตีหนึ่ง ท่านเสด็จเฮลิคอปเตอร์ออกจากสนามเฮลิคอปเตอร์ของกองกับตชด.ที่32บริเวณศูนย์ราชการผมเรียกว่าแห่งที่2แล้วกันนะครับศูนย์ราชการ2ฝั่งสนามกีฬาเนี่ยนะครับ ตีหนึ่งพอดีครับก็ใช้เวลาอยู่กับเรานานมากทีเดียว เมื่อพระองค์เสด็จพระดำเนินถึงก็ไปที่ เรือนจำจังหวัดพะเยานะครับโอ้ใครไม่เคยเข้าไปแต่ท่านก็ไม่มีภารกิจที่ต้องเข้าไปอยู่แล้วเพราะเป็นสถานที่ที่ท่านคงทราบดีอยู่ว่ามีผู้ต้องขังอยู่ถึง 1,100 รายสวยงามมากครับทาง กรมราชทัณฑ์และทางเรือนจำได้ ตกแต่ง อาคารศูนย์ To be Number One นี่ ได้สวยงามมากแล้วก็เป็นเรือนไม้นะครับเป็นเรือนไม้เรือนไทยแล้วก็มีกิจกรรมของ ชาวค่ายนี่ก็หลายเรื่องนะครับมานำเสนอส่งมี พระราชปฏิสันถานกับผู้ต้องขังชายหญิง หญิงนั่นเป็นนักเรียนมาก่อนนะครับแล้วก็หลงผิดหน้าตาดีมากเลยครับก็สารภาพว่าครั้งแรกเคยพบพวกหญิงเมื่อปี 2548 ที่เคยเสด็จพระดำเนินมาที่เราครั้งแรกนั้น ครั้งนี้ก็มาอีกแล้วได้เจอก็ดีใจก็สารภาพว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะครับรับปากว่าหลงผิดแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะพ้นโทษครับอีกท่านหนึ่งเป็นชาวม้งแบบพูดจาคล่องแคล่วนะครับ ทุกคนประทับใจนะครับได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษพระองค์หญิงให้ ความเมตตาแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ใช้สติอย่างคิด ก่อนทำทุกเรื่อง แล้วก็กิจกรรม To be Number One ในค่ายก็ขยายแผ่ซ่านไปผู้ต้องขังก็ร่วมกิจกรรมนะครับรวมทั้งทำศิลปหัตถกรรมหลายๆอย่างที่จะให้ เกิดสัมมาอาชีวะเมื่อออกจาก เรือนจำหรือผมเรียกว่าชาวค่ายแล้วกันก็จะได้ประกอบสัมมาอาชีวะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ To be Number One จังหวัดนะครับท่านผู้ฟังครับเรามีเรือนจำซึ่งเป็นศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นเรามีมหาวิทยาลัยนะเรามีโรงเรียนเรามีโรงเรียนหลายๆแห่งเรามีท้องถิ่นและชุมชน แล้วเราก็มีมหาวิทยาลัยนะครับ ครับ วันที่ 21 นี้วันอังคารก็ต้องไปเฝ้าพระองค์หญิงอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดพะเยาจะเข้าประกวดจังหวัด To be Number One ด้วยครับครับ ผมกลับเรียนว่าจากเรือนจำก็เสด็จพระดำเนินไปที่มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ สองข้างทางก็มีการประดับธงทิวธงประจำพระองค์ธงชาติซอยเล็กๆจากเรือนจำออกมาเนี่ยโอ้สวยงามนะครับ ทุกคนต้อนรับแล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคพะเยาที่มารอถวายการต้อนรับเนืองแน่นสองข้างทางตอนรับเสด็จนะครับในช่วงที่ไปมหาวิทยาลัยพะเยานั้นก็ได้ชมกิจกรรม To be Number One ของ 13 บูธ 13 รายการของ พระเดชคุณเจ้าก็ได้ร่วมในกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็มีทางโรงงานโรงเรียนท้องถิ่นนะท้องถิ่นก็มี หลายแห่งนะครับมีทางแม่กาท่าวังทอง มีทางแม่ปืมเทศบาลตำบลแม่ปืมถ้าผมจำได้นะครับแล้วก็มีโรงเรียนกระฝากฟ้านโรงเรียนฝากฟ้านวิทยาคมโรงเรียนดงเจนยาคม บริษัทนิ่มซี่เสง ครับมหาวิทยาลัยพะเยา ผมคงไล่เรียงได้ไม่หมดพระองค์ก็ทรงลงนามในพระบรมฉายาลักษณ์นะครับให้ To be Number One ของแต่ละแห่งนั้นได้รับไว้ประดับในชมรมของท่าน จากนั้นก็ได้ไปพบกับเด็ก 36 คนซึ่งอยู่ในข่ายของการบำบัดของ กรมคุมประพฤตินะครับท่าน ก็สนทนากับเด็ก 3 คนครับก็เล่าความเป็นมาที่ต้องมาเสพยาหลงผิดนะฮะ16 18 20นะครับ ก็เป็นเยาวชนทั้งสิ้นนะครับพวกนี้ก็กระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จะให้มีศูนย์บำบัดทุกอำเภอ เราก็เร่งบำบัดนะครับพวกอ่อนก็ไปเร็วหน่อยแต่พวกเข้มนี่ต้องมาค่าย เขาเรียกว่าบังคับบำบัดหรือการบังคับแบบเข้มใน กองร้อยอสจ.พะเยาที่2นะครับอันนี้ใกล้ๆกับสวท.แห่งประเทศไทยนี่แหละครับ อันนี้ผมเรียนท่านฟังเห็นภาพรวมๆนะครับ พระองค์หญิงทรงเสด็จกิจกรรมเช่นนี้เนี่ยแทบทุกสัปดาห์ครับเมื่อวันซืนเข้าไปที่กรุงเทพมหานครครับกิจกรรมของท่านก็จะมีสมาชิกมากมายนะครับมากมายเลยครับจากนั้นก็ทรงเสด็จไปเปิดศูนย์ To Be Number One ของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับคราวนี้มาก็2แห่งละเรือนจำมหาวิทยาลัยพะเยานะและหลานก็ทำกิจกรรมนะฮะถัก knitting เขียนอักษรลายล้านนา ทำศิลปหัตถกรรม108นะฮะก็น่าสนใจมากครับจากนั้นก็ผมก็กลับบังคมทูลรายงานถึงความเป็นไปเป็นมาของ To Be Number One พะเยานะครับ และเราจะส่งเข้าประกวดในวันอังคารที่21นี้ที่เชียงใหม่ รายงานถึงตัวเลขสมาชิกมีถึง 330,000 กว่าคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอายุ 6-24 ปีถึง 87% แล้วก็ใน To Be Number One สถานศึกษาเรามีถึง 320 ชมรม มีสถานประกอบการ 4 ชมรม ชุมชน 71 ชมรมนะครับ ทุกคนก็สนใจสมาชิกแล้วก็ติดตามข่าวสารจาก To Be Number One Variety ทางวันเสาร์ สองทุ่มครึ่ง ทางสถานีโทรทัศน์ NBT อันนี้ก็ท่านก็พอพระทัยสำหรับความคืบหน้าของจังหวัดพะเยานะครับพวกเราก็ ร่วมกันถวายเงินเข้าสมทบโครงการนะครับตามกำลังศรัทธาก็ได้ 1,570,000 บาทครับผมก็เป็นผู้แทนทุกท่านได้นำเงินที่ท่านได้ร่วมกันสมทบทุนนั้นได้ทูลเกล้าถวายทรงขอบพระทัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากนั้นก็ไปที่กลุ่มเยาวชนที่รายล้อมกันอยู่ประมาณ 700-800 คนเพื่อถามคำถามเกี่ยวกับเด็กเยาวชนวัยรุ่นเรื่องเพศเรื่องเกี่ยวกับการ เบี่ยงเบนทางเพศประมาณนี้นะครับเด็กเยาวชนชายหญิงจากหลายโรงเรียนนะจากหลายวิทยาลัยจากหลายสถาบันนะครับกระจายกันไปก็ถามคำถามด้วยคำถามเป็นแบบเด็กๆตรงไปตรงมานะครับก็ปัญหาของวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็มีการรักพวกเดียวกันก็เยอะนะครับแล้วก็ปัญหาของการที่การครองตนครองคนครองความเป็นเด็กดีเนี่ยจะทำอย่างไรทรงมีข้อคิดข้อแนะนะครับทรงมีพระปฏิภาณที่รวดเร็วมากนะครับ เมื่อนักเรียนถามคำถามนี้ท่านตอบได้ทันทีเลยว่า ปัญหาคืออะไรนะหมายความว่าท่านมีความรวบยอดที่จะสรุป จากคำถามยาวๆของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับก็เป็นที่ประทับใจแก่ ผู้เฝ้ารับเสด็จทุกคนครับเด็กๆเยาวชนสนุกมากแล้วก็ไป ส่งดนตรีนะครับส่งเพลง8เพลงครับ ให้กับวัยรุ่นชาวพะเยาเต็มหอประชุมพ่อขุนงามเมืองของมหาวิทยาลัยพะเยาครับผมคิดว่าก็ประมาณ 5,000 คนได้นะครับ 5,000 คนได้ครับแล้วก็ทรงพักผ่อนอิริยาบถนะครับแล้วก็เสด็จพระดำเนินกลับ ในเวลาที่1นะครับ 1 นาฬิกาของวันนี้ครับวัน เสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ ผมก็ขอขอบพระคุณทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับที่แหมเขามีกำลังคนเยอะแล้วก็กระจายกันทั่วไปแล้วก็ได้ทำงานอย่างเข้มแข็งมากนะครับนำโดยคุณหมอ อาลีตันบรรจงครับทางมหาวิทยาลัยพะเยานะฮะท่านศาสตราจารย์ดร.มณฑลสุวรรณเสริมศรีได้ช่วยเหลืออย่างยิ่งนะครับทางตำรวจทางทหารทุกคนดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับพระองค์เสด็จพระดำเนินมาที่พะเยาในกิจกรรม To Be Number One ครั้งแรกใน 21 มกราคม ปี 48 ที่โรงเรียนชัยพันพงศ์เทคโนโลยีพะเยานะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ CTEC Technology Pacific นะครับนักเรียนก็ไปออกบูธด้วยครับก็ยังเข้มแข็งเช่นเดิมครับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ผมกราบเรียนและก็เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบเนี่ยวันอังคาร 21 นะครับกุมภาพันธ์นี้แหละครับผมก็จะไปเฝ้าเสด็จพระองค์หญิงอีกแล้วก็ในช่วงเช้าก็จะนำเสนอภาพรวมของจังหวัด To be number one คือเป็นจังหวัดที่หล่อหลอมรวมกันทุกเรื่องที่จะดึงเยาวชนให้มาสนใจเรื่องสิ่งที่เป็นความสวยงามสุนทรียศาสตร์กิจกรรมกีฬา การแสดงแล้วก็สิ่งที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นครับในเรือนจำก็มีกิจกรรม ที่จะดึงความเสี่ยงเหล่านั้นมีการให้มาสู่เส้นทางสายธรรมะมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญในรอบสัปดาห์ครับท่านฟังครับในรอบสัปดาห์นี้มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องถ้าจะเล่ากันไปแล้วยาวมากนะครับแต่เมื่อต้นสัปดาห์ผมไปประชุมกับท่านนายกรัฐมนตรีที่พิษณุโลกครับเรื่องที่2คือเรื่องการป้องกันน้ำท่วม เราเสนอโครงการไป 7,000 ล้านนะครับ 1,500 ล้านสำหรับ น้ำอิงเรามี2น้ำผมกลับเรียนที่ประชุมท่านนายก2เรื่องเรื่องแรกคือ ลุ่มน้ำอิงเรื่อง2ก็ลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำอิงคือน้ำบ้านเราลุ่มน้ำยมคือน้ำบ้านเพื่อนหรือเพื่อนเราน้ำอิงนี่เราต้นน้ำกลางน้ำท้ายน้ำเราใช้สตางค์ประมาณ 2,205 ล้านที่เราเคยคิดวิเคราะห์มานะครับ ก้อนแรกก็ 1,500 ล้านสำหรับลุ่มแม่น้ำอิงตอนต้นคือกวานพะเยาทั้งหมด ช่วงที่2คือการป้องกันทุกภัยแถบอำเภอดอกคำใต้และใกล้เคียงเนี่ยนะครับการเก็บกับน้ำการเกษตรอีก500 ล้าน มันมีโครงการย่อยๆเยอะนะครับขุดจะสร้างแก้มลิงสร้างฝายขุดลอกคลองอะไรต่างๆส่วนที่3เป็นการทำประตูเปิดปิดระบายน้ำที่อำเภอ เชียงคำและอำเภอจุนนะครับรวมแล้ว205 ล้านบาทมี3โครงการ สำหรับลุ่มแม่น้ำยมเราเพิ่งได้ศึกษาได้ดูความเป็นไปเรามีอ่างเก็บน้ำ2อ่างที่อ่างแม่เมาะอำเภอปงกับอ่างน้ำปีอำเภอเชียงม่วนนะครับก้อนแรกนี่200 ล้านบาทก้อนที่2นี่1,000 ล้านบาทครับเก็บกักน้ำไม่ให้น้ำตกไปแพร่นะครับ น้ำยมต้นกำเนิดจากอำเภอปงตกไปแพร่ปีหนึ่ง900 ล้านลูกบาศก์เมตรใหญ่มากนะครับปีหนึ่งถ้าเกิดเรานับเป็นตัวเลขจริงๆแต่จริงๆแล้วเป็นการทยอยลงไปเราก็พยายามจะรักษาน้ำให้อยู่ในพื้นที่เรามากที่สุดที่สำคัญครับพื้นที่ต้นน้ำคือการปลูกป่าการปลูกแฝกการรักษาป่าการสร้างสมดุลในชีวิตครับอันนี้ทางรัฐบาลมอบให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีแผนของเรานะครับต้องใช้สตางค์ประมาณ67 ล้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีกิจกรรมรองรับเยอะมากเขาให้เสนอโครงการเร่งด่วนนะครับก็ปรากฏว่าโครงการที่โชคดีในโครงการที่มีแผนอยู่แล้วมีกิจกรรมอยู่แล้วก็7โครงการเป็นโครงการของดอกคำใต้ทั้งหมดเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอุทกภัยและการเก็บกักน้ำเพื่อการเกษตรเช่นแก้มลิงที่ล่องขี้นาตะวันตกแก้มลิงหลงพ่อใหญ่เดิมขุดลอกล่องเหย่งนะครับแก้มลิงหลงโค้งประมาณนี้แหละครับเป็นแก้มลิงที่ชื่อแปลกๆเท่านั้นแต่จะเก็บกักน้ำให้กับพวกเราแล้วก็ช่วยเรา ป้องกันความเสี่ยงและอุทกภัยด้วยนะครับท่านฟังครับอันนี้เป็นเรื่องที่ สัปดาห์นี้ก็ใช้เวลากันโอ้ รวดเร็วนะครับ เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าแต่เขาต้องการความเร็วเนี่ย ผมก็ต้องได้แก้ไขปัญหาและทีมงานเราก็รีบส่งหนังสือยืนยันไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งว่าวันพุธผมก็ต้องไปที่กรุงเทพไปแถลงข่าวกิจกรรมล่องเรือเวียนเทียนกลางน้ำนะครับ ล่องเรือเวียนเทียนกลางน้ำ กลางแคว้นพะเยาหนึ่งเดียวในโลกวันสำคัญทางพุทธศาสนามาฆวิสาขะ แล้วก็อาสาฬหะที่ททท.กรุงเทพครับผู้สื่อข่าวให้ความสนใจผมใส่ชุดไทยล้านนาไปสีชมพูสีบานเย็นนะฮะสีจังหวัดพอดีก็ได้รับความสนใจเรื่องเนื้อผ้าความสวยงามของแบบนะครับอันนี้ก็เป็นการนำเสนอส่วนหนึ่งแล้วก็มาแถลงข่าววันรุ่งขึ้นนะครับในวันพฤหัสที่ ชายกว้านพะเยาด้วยสื่อมวลชนบ้านเราก็ไปทำข่าวกันก็กลับเรียนครับล่วงหน้าไปก่อนนะครับว่า 5-7 มีนาคมวันพ่อขุนงำเมืองวันบวงสรวงพ่อขุนงำเมือง6เราก็จะมีดนตรีด้วย7เราก็จะมีกิจกรรมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปผมเรียนว่าเราไปแถลงข่าวนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจ เอาเป็นว่าวันที่5เนี่ย วันบวงสรวงพ่อขุนงำเมืองเนี่ย ตอนเย็นนะครับผมเรียนเชิญท่านเลยครับวันจันทร์ที่5เราก็จะมีคอนเสิร์ตวงใหญ่ของกรมศิลปากรกับนาฏศิลป์กรมศิลปากรนะครับ นำโดยอาจารย์สาพรนิยมทองอาจารย์ประกรณ์พรพิสุทธิ์นะครับขวัญใจแม่ยกและคุณดาวใจไพจิตรให้ความกรุณาจังหวัดเราเป็นพิเศษจะมาร้องเพลง8เพลงนะครับเพลงรักชาติเพลงพะเยาคว้านพะเยาเพลงพะเยาใหม่รอเธออะไรต่างๆนะครับผมได้จัดโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด26เพลง3เพลงเป็นของพะเยาวิทยาคมซึ่งได้รับรางวัลนะฮะอาจารย์กรมศิลป์ก็เป็นกรรมการด้วยเขาชื่นชมมากเลยให้จัดมา3เพลงหัวหน้าส่วนราชการ4เพลงกาชาด2เพลงรวมแล้ว26เพลงนะครับก่อนจะมีเพลงก็จะมีการแสดงนาฏศิลป์มีการแสดงโขน ย่อยๆนะครับ 17:30 น.วันจันทร์ที่5นะครับ วันที่6ก็มีดนตรีของคุณวิทูลใจพรหมกับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชชนนีวันที่7นะครับก็จะมีการทำบุญตักบาตรมีการใส่บาตรข้าวเหนียวนะครับเราจะปรับเพิ่มกิจกรรมขึ้นมีการ เยี่ยมวัด ทำบุญ7วัดด้วยนะครับแล้วมีการล่องเรือในช่วงเย็นเพิ่มจากเดิมเอาละครับเอาเป็นว่าเรียนพี่น้องล่วงหน้า5 6 7และสัปดาห์นั้นครับสัปดาห์ วัน บุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวพะเยาเชิญชวนพี่น้องชาวพะเยาแต่งชุดไทยพื้นเมืองทั้งสัปดาห์5 6 7 8 9นะครับผมวิงวอนท่านละกัน5 6 7 8 9วิงวอนพี่น้องชาวพะเยาแต่งชุดไทยทั้งเมืองนะครับโดยเฉพาะ5 6 7ซึ่งเป็นวันที่เรามีกิจกรรมครับเป็นสัปดาห์ของพี่น้องโดยสมบูรณ์นะครับอันนี้ผมกับเรียนให้ทราบแล้วก็เรียนล่วงหน้าท่านไว้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านกำลังฟังผมไมตรีสุดผู้ว่ารายการจังหวัดพะเยาพบกับท่านทางสวทแห่งนี้นะครับวันเสาร์ 16:30 น.เสาร์สัปดาห์นี้มีเรื่องใหญ่ๆ3เรื่องที่ผมกราบเรียนเรื่องแรกก็คือเรื่องการเสียของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะครับเมื่อวานนี้จนถึงเช้ามืดวันนี้ 1 นาฬิกาเรื่องที่2ก็เรื่องที่ไปชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันทุกภัยในพื้นที่ต้นน้ำนะครับที่พิษณุโลกก็เชิญ10จังหวัดไปเรื่องที่3ก็เรื่องงาน บวงสรวงพ่อขุนงามเมืองและงาน เวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยา1เดียวในโลกเนี่ยนะครับ 5-7 เชิญชวนแต่งกายไทยทั้งเมืองเรื่องสำคัญในสัปดาห์นี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านก็คือเรื่องเกี่ยวกับหมอกควันครับ นะครับข่าวปรากฏเลยนะครับว่าฝุ่นเหนือฟ้า เกิน200ไมโครกรัมนะครับทางเพื่อนบ้านเราทางตอนออกของมณฑลพะเยาเนี่ยหนักกว่าเรานะครับมีควันเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นมีฝุ่นละอองขนาดเล็กเหนือฟ้านะครับ เกินบางแห่งเกิน200ไมโครกรัมนะครับก็ทางแพร่ลำพูนพะเยาเราจะตามทางเชียงใหม่ลำปางนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและกระทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัดก็ได้ให้ข้อมูลผมมาเป็นลำดับนะครับ ในวันที่15กุมภาพันธ์เนี่ยมีค่าเขาเรียกว่า PM10 นะฮะ121นะครับก็สูงกว่า120นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนท่านให้ลดและควบคุมการเผาในที่โล่งแจ้งนะครับเผานาเผาป่านี่ขอความกรุณานะครับท่านอย่ามองปัจจัยอื่นเลยครับฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยมันจะทำ อุปสรรคในการสัญจรในการสูดควันต่างๆการงดเผาริมทางงดเผาพื้นที่ป่าและไฟป่างดเผาขยะเศษวัสดุการเกษตรกิ่งไม้ใบหญ้าเพื่อลดระดับความรุนแรงของหมอกควันที่เพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องครับและเป็นอุปสรรคต่ออากาศยานด้วยครับอันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์สาธารณสุขก็ไปประชาสัมพันธ์ไปนะครับทางทรัพยากรก็ประชาสัมพันธ์ติดป้ายอะไรต่างๆทางป้องกันภัยเดี๋ยวมีภัยเรื้อรังมาก็ต้องกระทบกับสุขภาพ ต่อโรคภูมิแพ้หอบหืดนะครับให้โรงพยาบาลทุกแห่งได้เตรียมพร้อมแล้วก็วิงวอนนะครับท่าน พี่น้องครับมันจะกระทบต่อ สุขภาพเราหลายอย่างครับทางแพทย์ก็ได้ แจ้งเตือนและรายงานมาครับ ฝุ่นละอองของเราเนี่ย PM10 นี่เขาเรียกว่า10 ไมครอนนะครับ อย่างของเรา24 ชั่วโมงเนี่ยมีค่าถึงระหว่าง 83 ถึง 235 นะครับคุณภาพอากาศโดยรวม อยู่ในระดับปานกลางและมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับและฝุ่นละอองก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเกือบทุกสถานีที่เราวัดนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือทั้งลำปางแพร่ลำพูนเชียงรายและพะเยาอันนี้ก็ได้รับคำเตือนมาก็ขอความกรุณานะครับได้ ลดความเสี่ยงการเผาการจุดไฟ เผาป่าเผา งดเผาริมทางนะครับงดเผาขยะต่างๆเหล่านี้นะครับภูมิอากาศช่วงนี้ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ที่เราปรากฏอาจจะมีผลกระทบต่อเยาวชนของเราได้ครับถ้าฟังครับผมฝากเรื่องนี้ไว้ เป็นสำคัญครับเรื่องยาเสพติดผมก็ต้องไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีอีกแล้วในวันเสาร์หน้านะครับและวันเสาร์หน้าวันเสาร์25นั้นผมต้องเชิญ ครูผู้ดูแลเด็กหรือผมใช้ชื่อโครงการว่าครูผู้ดูแลเด็กแก้วตาดวงใจของผู้ราชการจังหวัดไปประชุมสัมมนาที่มหาวิทยาลัยพะเยาตั้งแต่เช้าถึงบ่ายนะครับผมจะขอปรับเวลามาพบกับท่านในช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้านั้นผมต้องไปประชุมรับแนวทางเข้มงวดจากท่านรองนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับบัญชาให้ไปด้วยตนเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้อง หมุนตัวเองไปเรื่อยนะครับท่านผู้ฟังครับในรอบสัปดาห์เดี๋ยววันจันทร์ก็จะมีโครงการเยี่ยมบ้านยามเย็นเยี่ยมชุมชนยามบ่ายนะฮะเยี่ยมชุมชนยามบ่ายที่อำเภอแม่ใจครับแล้วก็ วันพฤหัสที่จะถึงนะครับในตอนท้ายนี้ผมก็ฝากเรียนในพฤหัสที่ถึงก็คือพฤหัสที่23 กุมภาพันธ์ท่านผู้บัญชาการทหารบกและคณะท่านแม่ทัพภาคที่3นายพลทั้งหมดของกองทัพภาคที่3จะรวมตัวกันที่จังหวัดพะเยาในการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ตำบลแม่นาเรือนะครับหมู่11นะครับอำเภอเมืองนะบ้านโพศพเนี่ยนะครับ ใกล้ๆวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีพะเยาเราจะปลูกป่า141ไร่นะครับมวลชนก็ 3,000 คนขอเชิญพี่น้องชาวอำเภอเมืองและใกล้เคียงนะครับท่านผู้บัญชาการบกได้มีโอกาสมาเยือนจังหวัดเราเป็นครั้งแรกแล้วก็กองทัพภาคที่3นี่สั่งให้ผู้บริหารทุกหน่วยนะครับ ผู้บังคับบัญชาหน่วยได้มาเยือนบ้านเราจังหวัดทหารบกแล้วก็จะมารับประทานอาหารที่จวนผู้ราชการจังหวัดด้วยท่านจะได้มาสักการะ พ่อขุนงำเมืองแล้วก็ มา ไหว้พระเจ้าตัวหลวงนะครับอันนี้ก็เป็นงานระดับประเทศที่เราจะต้องจัดนะครับเอาละครับจาก Dutch Star Ball ที่เราได้โยนลงไปในน้ำ 13 มกราคมก็ปรากฏผลดีนะครับหลายคนได้ขอบคุณมาน้ำในกว้านตอนนี้ลดลงนะครับเราใช้กันวันละ 50,000 ถึง 80,000 ส่วนหนึ่งผมได้ส่งไปช่วยนาปรังนะครับนาปรังนี่เราใช้หลาย ประมาณ 11 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ ภาพรวมก็ดูดีขึ้นนะครับผักตบชวาที่รุกล้ำเข้ามาเราก็ร่วมใจกัน เก็บแล้วก็สกัดกั้นไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับงานใหญ่อีกงานก็วันที่ 5-7 แต่งกายไทยแต่งกายชุดไทยล้านนาทั้งเมืองพะเยานะครับในงานบวงสรวงพ่อขุนในงาน เวียนเทียนทางน้ำเดี๋ยวช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับครับแล้วก็ที่พักอะไรต่างๆเราก็ดูดีนะครับ ก็จะพยายามจัดจราจรต่างๆให้ดูดีเมืองก็สะอาดขึ้นเราก็เก็บขยะกันหลายรอบนะครับ แล้วก็เมื่อพระองค์หญิงได้เสด็จไปเมื่อวานนี้ก็ทุกคนช่วยกันทำความสะอาดทาสีรั้วอะไรต่างๆครับบ้านสวยเมืองงามนำพะเยาครับแล้วก็วันที่ 23 ผู้บัญชาการทหารบกจะมานะครับก็ทุกอย่างก็จะทำให้พวกเราเกิดกิจกรรมอะไรมากขึ้นครับท่าน ผู้ฟังครับในส่วนของ งานหลักๆที่ผมได้กราบเรียนไปนะครับทุกคนกำลังขับเคลื่อน7พันธะพะเยาเรื่องเกษตรปลอดภัยนะครับเรื่องยางพารานี่ทางโซนภูซางชิงคำก็ตื่นตัวนะครับก็ไปได้ดีแต่เราจะใส่ให้เร็วกว่านี้อีกนะครับแล้วเรื่องเกี่ยวกับปลูกป่าแล้วก็จะเริ่มขับเคลื่อนทั้งหมดนะครับตอนนี้ค่อยปลูกป่าในชุมชนหนึ่งนี่ก็80 ต้น80 พรรษานะครับ ก็อยากให้ท่านได้เชิญชวนปลูกป่าปลูกต้นไม้แล้วก็รายงานทางจังหวัดด้วยแล้วกันนะครับ ในมีนาคมเราจะมีกิจกรรมลูกเสือกำนันนะครับต่อไปจะเป็นลูกเสือสิ่งแวดล้อมนะครับลูกเสือกำนันให้กำนันทุกคนเข้าค่ายลูกเสือนะครับจะได้พูดแบบรู้วินัยรู้ระเบียบอะไรต่างๆแล้วก็ลูกเสือสิ่งแวดล้อมก็จะอยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่กับป่าอยู่กับการสร้างสมดุลความยั่งยืนให้บังเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะทำนะครับสร้างศาสนาศิลปวัฒนธรรมตอนนี้ส่วนราชการต่างๆก็มีคำขวัญภาษา <coughs> บาลีมีคำพรคำพระที่ยึดเป็นค่านิยมขององค์กรนะครับเพื่อเราจะเป็นจังหวัดส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมด้วยครับที่สำคัญครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งการเชิดชูเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ครับทุกบ้านทุกครัวเรือนขออัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปประดับไว้อันที่2 2 ทุ่มให้ดูข่าวในพระสำนักนะครับและอันที่3นี่เราก็จะเชิดชูทุกสถานที่ที่พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จขอมีป้ายทำสัญลักษณ์ไว้นะครับให้ทุกคนได้รู้อนุชนรุ่นหลังได้ทราบนะครับครับก็เลยกราบเรียนนะครับผมเรียนท่านเรื่องงานวันที่5มีนาคมงานบวงสรวงพ่อขุนเราใช้ชื่อแตกต่างจากทุกปีนะครับพระบารมีล้นฟ้าสู่สถานที่ยิ่งใหญ่ในชื่อภาพรวมภาคเช้า นะครับเราเรียกว่าแสงระวีสองร่างงามเมืองภาคกลางวันเราเรียกว่ารือเรื่องเจิดจรัสแจ่มฟ้าและตอนเย็นครับก้องล่าเมืองงามนามพะเยาชมคอนเสิร์ต สุดยอดจากกรมศิลปากรและคุณดาวใจไพจิตรนะครับเย็นวันจันทร์ที่5ที่ศาลาหมื่นปีไม่เก็บบัตรประตูอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านพี่น้องชาวพะเยาในเขตเมืองนะครับผมเรียนเชิญเลยตั้งแต่ 17 นาฬิกาท่านไปจับจองเก้าอี้เลยครับจนถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับ คุณดาวใจไพจิตรจะพบกับท่านใน 8 เพลงด้วยกัน พี่น้องครับในอีกอันหนึ่งก็คือวันศุกร์เช้านะครับวันผมให้เลื่อนวันคนพิการสากลที่จะเดิมวันที่14มาเป็นวันที่17นะครับผมไปพบกับคนพิการ 300-400 คนที่หอประชุมศาลาประชาคมครับแล้วก็ได้พบกับท่านสิ่งที่ผมฝากท่านก็คือของคำครับโอกาสและกำลังใจฝากทุกคนให้โอกาสผู้พิการขอโอกาสท่านละครับท่านสามารถจะทำได้ทัดเทียมกับทุกคนขอให้โอกาสมาเยือนท่านท่านจะสู้คนอื่นได้อันที่สองโอกาสนะครับคือการมีงานทำมีอาชีพมีเวทีให้ท่านได้แสดงครับอันที่สองคือกำลังใจการให้เกียรติไม่ว่ามีคำว่ามากเกินไปการให้กำลังใจการสร้างแรงใจครับทั้งหมดจะเป็นกำลังขวัญให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปได้นะครับผมก็ชมเด็กๆได้แสดงนะครับเด็กออทิสติกคนหนึ่งน้องพันธการใหญ่แก้วนี่ชื่อน้องทีมเนี่ยแหมร้องเพลงเพราะมากนะครับและมีท่านหนึ่งเป็นชาวมงอยู่แม่ใจก็แหมรำสวยนะครับทั้งที่ไม่สันทัดทางหูแต่สามารถจะสะท้อนเสียงเพลงได้ก็รำอะไรต่างๆสวยงามนะครับและทุกคนคือคนที่ให้ความหวังแก่พวกเราครับทุกคนนี้มีโอกาสไม่เท่ากันแต่เราจะสร้างโอกาสให้ทัดเทียมกันมากที่สุดนะครับในสำหรับพี่น้องชาวพะเยา เสาร์นี้มีการประชุมเรื่องกองทุนสตรีท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ไปประชุมแทนผมก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสตรีนะครับมาบูรณาการกันผมให้ท่านประจวัตินัดคุยกับการศึกษานอกโรงเรียนคุยกับพัฒนาชุมชนคุยกับพัฒนาสังคมเป็นทีมเดียวกันครับเรากระชับการจัดการของพะเยาได้อย่างดีนะครับได้อย่างดีทีเดียวครับวันอังคารที่14ก็ไปเปิดงานวันดอกคำใต้บานนะครับวันดอกคำใต้งามแล้วก็วันกาชาดประจำปีของดอกคำใต้ก็สนุกดีครับทุกคนก็แต่งชุดไทยสวยงามนะครับครับขอเชิญชวนนะครับอีกครั้งหนึ่ง5 ถึง 9 มีนาคมนะครับสัปดาห์เมืองพะเยานะขอเชิญแต่งกายไทยทั้งเมืองด้วยครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ฟังครับผมผู้ว่าการจังหวัดไมตรีสุดขอกราบลาท่านไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ